สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาเรียนเรื่อง มุมส่วนประกอบของมุมและการเรียกชื่อของมุมและก็ การใช้สัญลักษณ์แทนมุม มุมนะเกิดจาก รังสี ที่มีจุดปลายเดียวกัน เราจะเรียกกันว่ามุมนี่รังสีเห็นเปล่ามี1เส้น1เส้น กลายเป็นมุมพอกลายเป็นมุมปุ๊บ เราจะเรียก จุดที่ออก จุดที่ มันมาชนกัน ตรงนี้เนี่ยจุดที่มันมาชนกัน เราจะเรียกว่า จุดยอดของมุม และตรงที่แยกออกมา สองข้างเราจะเรียกว่า แขนของมุม จุดยอดคือตรงที่แหลมๆมาชนกัน ส่วนไอ้ตรงที่มีลูกศรชี้ออกไปเรียกว่า แขนของมุม เวลาเราจะ บอกชื่อมุม จะเห็นว่านี่มีกขอคอ เวลาเราเรียกชื่อเราก็เรียกเลยว่า ก ขอคอหรือจะเป็น คขอกก็ได้ ตัวที่อยู่จุดยอดมุมต้องอยู่ตรงกลางเท่านั้น แต่อันนี้กกับคออันไหนจะมาก่อนก็ได้เหมือนกัน เวลาเขียน เราก็จะเขียนแขนของมุมว่า เราจะเขียนจุดยอดว่า นี่จุดขอไข่เป็นจุดยอดมุมและ รังสีอะไรเอ่ย ขอกอและรังสีขอคอเป็นแขนของมุม นี่ ตรงนี้เป็นจุดยอด แล้วก็ตรงนี้เป็นแขนนะเป็นแขน เป็นแขน ลองอีกรูปหนึ่ง รูปทางขวามือ จุดไหนเป็นจุดยอดเอ่ย จุดที่ มันมาชนกันก็คือ จุดขอไข่นี่เป็นยอด และจุดไหนเป็นแขน เป็นนี่รังสีคอ ขอคอ และก็รังสีขอกอ เราเขียนขอกอ แล้วก็มีลูกศรไปทางขวาเนอะ ต่อมา การเรียกชื่อของมุม ให้เราอ่านจาก แขนไปหาจุดยอด จะเริ่มจากข้างไหนก็ได้นะแขนนะจะเริ่มจากกอไก่ข้างนี้หรือจะเริ่มจากคอควายข้างนี้ก่อนก็ได้ อย่างนี้ก็เป็น อาจจะแขนก็จะเป็นกขอคอหรือว่าจะเป็นคอขอกอก็ได้ เดี๋ยวเราลองมาทำข้อ1กันก่อนนะข้อ1เริ่มจากชื่อมุม ชื่อมุมก็บอกแล้วนะ ให้เราเริ่มจากรังสีข้างไหนก็ได้ อย่างนี้ก็จะเป็น ชื่อมุมว่ามยล หรือล ยม หรือว่าจะเป็นมุม ยเฉยๆก็ได้ จุดยอดมุมก็คือจุด ที่รังสีสองอันมาชนกันก็คือจุด ยอยักษ์นั่นเอง รังสีมาชนกันตรงนี้ แขนของมุมก็จะเป็นอะไรเอ่ย แขนของมุมก็จะเป็น ยม แล้วก็ ยลแขนของมุม ถ้าเป็นรังสีอย่าลืมเขียนสัญลักษณ์ข้างบนด้วยนะเนี่ย เขียนสัญลักษณ์รังสี ลูกศรชี้ไปทางขวา อย่าลืมเขียนด้วยนะ ต่อมาข้อ2ชื่อมุมว่า อะไรเอ่ยเริ่มจากไหนดีเริ่มจากสอเสือแล้วกันนะ ชื่อมุมเริ่มจากรังสีข้างไหนก็ได้ ชื่อมุมว่าสบช หรือจะย้อนกลับมาชบสก็ได้ หรือว่าจะเรียกว่ามุม บใบไม้เฉยๆก็ได้ มี3ชื่อนะ จุดยอดมุมก็คือจุด ที่มันมาชนกันก็คือจุดอะไรเอ่ย บอใบไม้ จุดยอดก็คือจุดบอ ส่วนแขนของมุมก็คือ บส แล้วก็ บช ที่สำคัญเราอย่าลืมเขียน สัญลักษณ์ของเครื่องหมายรังสีด้วย ก็คือลูกศร ข้างบน ชี้ไปทางขวา ต่อมาข้อ3ชื่อมุมว่า ตลฉ หรือฉลต หรือว่า มุมลอเฉยๆก็ได้นี่มี3ชื่อ ต่อมาจุดยอดก็คือจุดอะไรเอ่ย จุดที่มันมาชนกันก็คือจุดลอลิง ส่วนแขนของมุมก็คือ ลอตอ และก็อีกข้างนึงก็คือ ลอฉอ อย่าลืมนะ เวลา อ่านรังสีต้องอ่านจาก ฝั่งที่ไม่มีลูกศรก่อนแล้วก็ ไปหาฝั่งที่มีลูกศร ลอตอกับลอฉอแล้วก็ เขียนสัญลักษณ์รังสีก็คือลูกศรไปทางขวาด้วย เสร็จแล้วหน้า103ข้อที่เหลือเราไปทำต่อนะ ตะกี้เราลองเขียนชื่อไปแล้วนะ เขียนชื่ออย่างนี้ก็จะเป็น ชื่อมุมว่ามุมกขค เราก็จะเขียนชื่อมุมว่าในมุมกขคกขคเดี๋ยววงก่อนนะอันนี้เป็นชื่อมุมนี่อันนี้เป็นชื่อมุม แต่ถ้าเกิดเราจะเขียนเป็นสัญลักษณ์เราก็เขียนว่า กขค และก็มีหมวกตรงนี้เห็นป่ะเดี๋ยวนี่หมวก มีหมวกลูกศรสามเหลี่ยมขึ้นไป ตรงขอไข่ ทำไมต้องตรงขอไข่ด้วยล่ะเพราะว่าตรงขอไข่ ขอไข่เป็นจุดยอด มุม เราก็ต้องเติมหมวกไปตรงจุดยอดมุม หรืออีกแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่ง นี่แบบนี้นี่ เราเขียน มุมแบบข้างหน้า เขียนมุมปุ๊บมุมแบบข้างหน้าก็จะเป็น มุมกขคแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่แบบหลัง มันอาจจะดูยากหน่อยเพราะว่า เราต้องมามองแป๊บหนึ่งแล้วเราจะดู ตรงไหนเป็นจุดยอดมุมหน้า แต่ถ้าเกิดแบบหน้าเลยนี่อันนี้เราดูปุ๊บเรารู้เลยว่าขอไข่เป็นจุดยอดมุม เพราะว่ามันมีหมวกใส่บนขอไข่เนอะ เรามาดู กลับบ้างตะกี้เราเอากขอคอมาก่อนแล้วถ้าเป็นคขอกล่ะจะเป็นยังไง ชื่อมุมอันนี้เป็นชื่อมุมชื่อมุมคขอก เวลาเขียนเป็นสัญลักษณ์ก็จะเป็นคขอกแล้วก็มี หมวกบนขอไข่เพราะขอไข่เป็นจุดยอดมุมเนอะ หรือจะเติมมุมแบบข้างหน้ามุมคขอกก็ได้ หรือยาวไป ถ้าเกิดมันยาวไปเราก็เขียนว่า มุมขอ นี่มุมขอ ก็คือมุมขอเป็นจุดยอดใช่ไหมล่ะ มุมขอ เราก็เขียนว่านี่ ขอไข่แล้วก็มีหมวกได้เลย หรือจะ มุมแล้วก็ขอไข่ แบบนี้ได้เลยแต่ถ้าจะให้ดีควรเขียนไปทั้ง3อย่างเลย แต่หลักๆที่เราจะใช้ ก็จะเป็นอันนี้นี่เดี๋ยวขอ วงสีอะไรดีเนี่ย วงสีแดงแล้วกันนะ แต่ลบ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  หลักๆที่เราต้องใช้ก็จะเป็นอักษรนี่อันนี้นี่ เติมหมวก ไปตรงจุดยอดอันนี้สำคัญที่สุดอันนี้ต้องจำให้ได้ อ่ะเรามาทำพร้อมกันดูสักข้อหนึ่ง จุดไหนเป็นจุดยอดมุมเอ่ย จุด ทอทหาร อันนี้ไม่มีนะอันนี้ให้ลองฝึกคิดเฉยๆ ทอทหาร เพราะว่าทอทหารมันทำไมเอ่ย นี่ มันมีรังสีมาชนกันตรงนี้ จนกลายเป็นมุมอ่ะ ต่อมา จุดๆและจุดๆเป็นแขนของมุม อะไรเป็นแขนของมุมเอ่ย ก็จะเป็น ทม และก็ทกนี่ ทมและทก ทมและทกอ่ะเสร็จหรือยังเอ่ย ยังไม่เสร็จเพราะว่ายังไม่ได้เติมอะไร ยังไม่ได้เติมลูกศรสัญลักษณ์รังสี นี่ลูกศรไปทางขวาต้องมีอย่างนี้นะ ถ้าเกิดไม่มีก็แสดงว่า ผิดนะ อ่ะสรุปเราเรียกมุมนี้ว่ามุมอะไร อันนี้ชื่อมุมนะชื่อมุมว่ากทม ก ทม หรือมทกกลับกันก็ได้ม ทก ถ้าเขียนเป็นสัญลักษณ์ล่ะ ก็จะเป็น โอ้ที่ไม่พอแฮะอันนี้ ก็จะเป็นก ท ม แล้วก็มีหมวกตรงกลาง ตรงจุดยอด แล้วก็จะเป็นอูที่ไม่พออ่ะ ขอโยงลูกศรมาเขียนตรงนี้แล้วกันนะ ก็จะเป็นม ท กอ่ะสลับกันเวลา เราสลับอ่านอีกฝั่งหนึ่งนะ หรืออีกแบบหนึ่งว่า มุม ทอทหาร นี่ มี3ชื่อ อุ้ยหมวกครูไม่แหลมเดี๋ยวเอาใหม่ มันต้องแหลมแหลม ไม่แหลมซีขอโทษทีแหลมนะเท่านี้ <laughs> เราเขียนทั้ง3ชื่อ ทดสอบความเข้าใจแล้วต่อมา ลองทำแบบฝึกหัดของจริงดูบ้าง หน้า104หน้าต่อมานะ อย่างแรกชื่อมุมก่อนมุมนี้ข้อ1ชื่อมุมว่าอะไร ชื่อมุมว่า ม ย ว หรือ ว ย มก็ได้ ทั้งไปทั้งกลับหรือจะเรียกเฉยๆว่ามุมยอเฉยๆก็ได้ ชื่อไม่มีหมวกนะ แต่มันจะมีคำว่ามุมอยู่ข้างหน้า แต่ถ้าเกิดเป็นสัญลักษณ์ปุ๊บ ก็จะเป็น มยว แล้วก็มีหมวกข้างบน ยอยักษ์ หรือว่าจะเป็นนี่ เติมมุมข้างหน้าแล้วก็มยวก็ได้ หรือว่าจะเป็น สลับกันนะวยม มาก่อนก็ได้ แล้วก็มุมวยม หรือว่ามุมยอเฉยๆ งงไหมเอ่ย สัญลักษณ์กับชื่อของมุมต่างกัน ตรงไหนเอ่ย ตรงชื่อของมุมมันจะมีคำว่า มุมนำหน้า นี่ แต่สัญลักษณ์ เราไม่ต้องเขียนคำว่ามุม เราเติม หมวกให้มันเลยเห็นเปล่า เติมหมวกให้มันเลย หรือเติม รูปมุมข้างหน้า นี่แบบนี้นี่ เราจะไม่เขียนคำว่ามุม ต่อมาข้อ2ชื่อมุมว่า งจค หรือคจงก็ได้ หรือว่ามุม จอเฉยๆสัญลักษณ์แทนมุมก็จะเป็น จองจค แล้วก็มีหมวกข้างบน หรือจะเป็นลูกศร มุมข้างหน้า งจคก็ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดอยากเอากลับบ้างล่ะ เอากลับก็จะเป็น กลับอีกทางหนึ่งก็จะเป็นคจง มีหมวกข้างบน จอจานตรงจุดยอดของมุมเนอะ หรือก็เติมลูกศร แบบนี้หรือเติมเป็นลูกศรเป็นรูปมุมก็ได้ จะเติมหมวกข้างบนเฉยๆว่ามุมจอเฉยๆก็ได้เหมือนกัน ข้อ3ชื่อมุมว่า ไม่ใช่กขคนะ <laughs> ชื่อมุมว่า ขอกคอ หรือขอกอดอเนี่ย ตัวเล็กจังไม่แน่ใจน่าจะเป็นขอกอตอเนอะ มุมขอกอดอ กอเด็กและดอเด็ก อันนี้ก็จะเป็นมุมขอกอดอ หรือว่ามุมดอกอขอหรือสั้นๆว่ามุมกอ เราดูจุดยอดเป็นหลักนะ จุดยอดต้องอยู่ตรงกลางเสมอ ต่อมาเขียนสัญลักษณ์ก็เหมือนเดิม เราจะไม่มีคำว่ามุมมาแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นรูปแทนก็จะเป็น ขอกอดอมีหมวก หรือจะเป็น มุมนี่รูปมุม ขอกอดอ ถ้าไล่กลับก็จะเป็นอีกอันนึงก็จะเป็น ขอกอเอ้ยดอกอขอมีหมวก และก็จะเป็น ลูกศรมุมดอกอขอ และก็มุมกอเฉยๆ ที่เหลือก็ลองทำเองนะ คราวหน้าเราจะเรียนกันว่า มุมมีกี่แบบมุมแหลมมุมป้านมุมกลับ มุมตรงเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเรียนกันนะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ